ล่วงไปอีก 1,400 มาดิ ต่อเลยต่อเลย อย่าหยุดอย่าหย่อน อย่าหยุดเราอย่าหยุดเพื่อน เราต่อกันเลยดีกว่า มา โหดมาก ผลแม็กมาโหดมาก เอาจัดอ่ะ เอาดิ กูตายหลบได้ เอาฟันเข้าไปล่วงไปอีกหนึ่งดิ เอาดิ นี่ บิงสับปิดฉาก
ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100%ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ 60 บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมเองนะครับ Sharky แล้วในวันนี้เราก็จะมาล่าค่าหัวเหมือนเดิมเลยโอเค วันนี้เนี่ยเราก็จะมาล่าค่าหัวด้วยผลปีศาจแมกมานะครับผมนะช่วงนี้ก็มีแต่คลิปล่าค่าหัวเนาะเพราะว่า King Legacy ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนอกจากล่าค่าหัวไปวันๆไล่ตบชาวบ้านไปวันๆจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้คลิปนี้เนี่ยผมจะมาล่าค่าหัวถึง3ล้านนะ แต่ว่า ไอ้เหี้ยถูกโปรฆ่าตายก่อน ไปล่าเล่นๆถูกโปรฆ่าตายจริงๆเนี่ยผมฆ่าหัวจะ3ล้านอีกแค่นิดเดียวอ่ะอีกแค่ไม่กี่พันอ่ะ ถูกโปรฆ่าตาย หายไปเลย60,000กว่า 60,000นี่กูใช้เวลาล่าเป็นวันนะเว้ยกว่าจะได้60,000ถูกโปรฆ่าตายในไม่ถึง1นาที เจ๋งแจ๋วไอ้สัส <laughs> ถูกโปรฆ่าตาย วันนี้เนี่ยเลยเปลี่ยนคอนเทนต์ว่าจะมาล่าค่าหัวด้วยผลปีศาจแมกมานะครับผมนะมีคนขอมาด้วยเอาแมกมาไปล่าหน่อยพี่จัดไป ผลแมกมาเนี่ยก็จะเป็นแมกมาตื่นนะ ผลน้ำแข็งตื่นก็ใช้ล่าไปแล้ว วันนี้แมกมาตื่นบ้าง แมกมาเนี่ยบอกเลยว่ามันใช้ล่าค่าหัวไม่ค่อยดีนะเพราะว่า skill มัน ยังไงอะมันช้า เนี่ยกว่าหมัดแม่งจะไปถึง นู่นน่ะไอ้เหี้ย1วิ2วิ ไม่มี skill ไหนดีเลยที่จะใช้ล่าได้ แม่งเอ้ย ที่ดีครับ ก็คือขาดำเอ็มมะ <laughs> ขาดำเอ็มมะนี่แหละ MVP ผลปีศาจเอามาอันนี้เฉยเอามาบินเล่น โอเคครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไป ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาเล่นรหัสแฟนนะครับผมนะ เพราะว่ารหัสหลักผมแม่งเจอจอยเจอแต่เซิร์ฟเดิมเซิร์ฟซ้ำๆว่าเอ้ยไม่ได้ย้ายไปเซิร์ฟอื่นสักที กว่าจะเจอ1เซิร์ฟนี่โอ้โหหลายนาทีอยู่นะผมเลยเปลี่ยนมาเล่นรหัสแฟนแล้วกันตะกี้ก็เพิ่งไปตีบอสไอ้นี้มาครับนะ จะมาทำแม็กมาตื่นนั่นเอง โอเค ปลดล็อก แม็กมาตื่นเหรอ skill C นี่ ไม่เอา เพชรไม่พอ skill C ไม่ต้องตื่นก็ได้นะในการล่าค่าหัว skill C แบบธรรมดาดีกว่าใช้ง่ายดี จะได้แบบอย่างเงี้ยไง ปึ๊บ เอาเฮ้ยผิด เดี๋ยวเอาใหม่ ผิดพลาด C สับ เอาเฮ้ยมันไม่ใช่เอ็มมาเหรออะไรเนี่ย นี่มันต้องอย่างนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ combo ถ้าเป็น skill C ตื่นมัน combo ไม่ได้นะผลแมกมาเนี่ยมัน PVP ไม่ค่อยดีนะทุกคน skill มันช้าด้วย เนี่ยโอ้โหกว่า skill จะไปถึงแม่ง โคตรนาน แต่ถ้าโดนปุ๊บก็มีสิทธิ์ตายเพราะว่าผลแมกมามันแรงมากโอเคครับท่านผู้ชมครับเราไปล่ากันเลยดีกว่าเฮ้ยเห็นมังกรอยู่ตัวอยู่เกาะนู่น เจอกันวัยรุ่น 1 2 2ตัวเหรอ นี่ไงคอมโบนี่ไงเอ้ยทีเดียวตาย ตะกี้เลือดเข้าไม่เต็มด้วยไม่ได้เปิดฮาคิเลยตายเร็ว ไอ้มังกรตะกี้หายไปไหนวะ เฮ้ยนี่ไง สับ โดนด้วย เอ้าทำไม ทางนี้มันไม่ขึ้นวะ จะไปไหนพะดม โป้ง ultimate skill ไม่โดน skill ไม่เดินเลยไม่โดนเลยจะไปไหนพ่อหนุ่ม จะไปไหนแล้ว เอาดิ ต่อยเข้าไป แม็กมาเอ้าจมน้ำตายเสย มังกรอีกตัวหนึ่งเจอกันหน่อยมาพนม มังกรลุ่งซะด้วย สับเขาให้ ปล่อยเข้าไป ไม่รอดนะบอกเลยฟัน ยังไม่ตายอีก ล่วงไปอีกหนึ่ง สวย นี่ มาจากไหน เฮ้ยมันไม่ปิด PVP ว่ะ รอก่อนตี เฮ้ย เออกลับเป็นคนนั่นแหละถูกแล้ว นี่ บิงสับปิดฉากเฮ้ย โคตรโหดเลย ผลแม็กมาไม่โคตรตึงไอ้เหี้ยโหดเกินไปไหม ไม่ใช่ผลแม็กมาหรอก ดาบเอ็มมะล้วนๆเลย <laughs> เออ damage ดาบล้วนๆ skill ไม่เคยจะโดนเลยผลแม็กมานะ combo ไปเลย เอาดิ เอานี่ต่อเลยก็ได้เอานี่ต่อเลยก็ได้ เอานี่ต่อเลยก็ได้ สกิปอยู่ไหน มันอยู่ไส้มันอยู่ไส้โอ้ไปนู่นแล้วไปไวแท้ ล่วง ต่อยเข้าไปโดน ไม่โดน ไม่รอดบอกเลยไม่รอด ไม่รอด โอ้ย เออเอาดี 1,300 สวย อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ปิด PVP เอา ปิด PVP กันหมดเลยเฮ้ยยังอีกตัวหนึ่ง ไอ้นี่ เอาดี เอาล่วงไปอีกหนึ่ง ต่อ มาต่อมา มา มา ต่อยเข้าไป ไม่โดนด้วย เฮ้ย ไอ้นกไฟ จับย่างแม่งเลยมาดิครับ เอาดิ ล่วง เอ้า เออ 3/3ไอ้นี่ ไอ้นี่ เอามันนิ่งทำไมวะ เอาหายไปแล้ว เอาหายไปไหนอ่ะ เอาออกจากเซิร์ฟไปแล้วอะไรวะ อ๋อ โอ้โหล่าไปเซิร์ฟตะกี้ คนดูก็รู้แล้วว่าผลแมกมามันโหดขนาดไหน <laughs> ไม่โหดเที่ยอะไรเลย ดาบล้วนๆ บารมีดาบล้วนๆ มาดิพ่อหนุ่ม เอาเป้า เอาเป้า โซติด เอ้า อะไรวะ เอ้า ฟันไม่โดนได้ไงวะ เออ โดนแล้ว โดนแล้วก็ได้เวลาตายซะ บึ้ม แม็กมาไอ้ skill โดนยากจริง สาบเข้าไปล่วงไปอีกหนึ่ง ไม่ได้ค่าหัว โอ้ สับ เฮ้ย ทำไมคอมมันหน่วงๆวะ คิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย เมาส์แม่งหมุนช้าอีกแล้ว เมาส์หมุนกระตุกอะตะกี้ เออนี่เป็นอีกแล้ว เอาตี ล่วง สาบเข้าให้ได้ไปอีก500ใครไปยืนอยู่ตรงนั้นวะน่ะ112เฮ้ย สวัสดีพ่อหนุ่ม เอาไอ้แซดติดอะไร โอ้โห แม่งเอ้ย ติดหลังคาบ้าน <laughs> ไม่งั้นได้สาบไอ้หมอนั่นเลย โอ้โห ยืนล่อหน้าล่อตีนนี่หมายเลย ไปไหนแล้ววะ แม่ง อดเลย อดเลย เฮ้ย ตอนนั้นอีก2 3เฮ้ย บวกกันอยู่ด้วย ดูท่าเราต้องเข้าไปเสือก <laughs> เราต้องเข้าไปเสือก ใครเลือดน้อยโดนกู โดน โอ้โห skill วิหารนี่โดนยากมาก โอ้โห โอ้โห เฮ้ย แม่งเริ่มมาเยอะแล้ว มาดิมา มาลุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้แหละ มั่วไปหมดแล้วฮะ ซับ หลบมาได้ จาบอล่าพ่อหนุ่ม ผลควันซะด้วย เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนกัน ตายไปซะโอ้โหแม่งไม่ตาย ปิดฉากเอ้ย ไอ้ห่าเอ้ยมันเอาฮาคิมาจากไหนวะ โดนโอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย ล่วงไปอีก 1,400 มาดิ ต่อเลยต่อเลย อย่าหยุดอย่าหย่อน อย่าหยุดเราอย่าหยุดเพื่อน เราต่อกันเลยดีกว่ามา โหดมากผลแม็กมาโหดมากเอาจัดอ่ะ อุ้ยไปเฮ้ย ยังไปแหวงวะ เอาปะล่ะ สับเข้าไปเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้โหตะกี้ถ้าโดนมันตายไปแล้วกูลืมเปิดฮาคิเกาะ แม่งลืมเปิดฮาคิเกาะทุกคลิปเลย ล่วงนะ สับอุ้ยไม่ตายเฮ้ยมันรอดได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันรอดได้ไงอ่ะ โอ้โหไปดูเร็ว เดี๋ยว มันไวจังวะผลควันเนี่ยเฮ้ยผลมันมีบั๊กผลควันได้เหรอ เอาดีโอ้โหแม่ง โอ้ เอาดิ กูตายหลบได้ เอาฟันเข้าไปล่วงไปอีกหนึ่งดิเอาดิ โอ้ยแม็กมาอย่างโกง เจ้ากูโดนขึ้นตายไม่ โอ้ยโหดเกินแม็กมาเกินไปมุ้ย เกินไปมุ้ย โอ้โห100,000โอ้ยเราฆ่าได้เยอะอยู่นะเอ้าออกเซิร์ฟหนีไปแล้วอ่ะ เอ้า ไอ้ที่เราฆ่าได้ 1,600มันออกเซิร์ฟหนีไปแล้ว กับอีกคนตะกี้ก็ออกหนีไปแล้ว สองคนเอาเราไม่ลงอ่ะโอ้โหโหดมากแม็กมา โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผมนะใครที่อยากจะเล่นตามก็เอาไปเล่นตามได้แนะนำให้เอา skill C ไม่ตื่นไปดีกว่า มันจะได้ combo ได้ โอเคแล้วไว้เจอกันนะครับผมนะ และคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะล่าค่าหัวถึง3 ล้านเลยแล้วกันนะครับผมนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย